ไปถามอีกคนหนึ่งละกัน <laughs> ที่อยู่ในรูปนี้ด้วยในวงสนทนาเนี่ยนะครับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าฮะรัฐมนตรีว่าการเกษตรก็พูดถึงเรื่องนี้ไอ้เจ้าหมุดนิรนามสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่คือบอกมันทับซ้อนกันโอ้โหหลายหน่วยงานอะป่าไม้
ค่ะ
<coughs> กรมอุทยานแห่งชาติสปกคือผู้กองธรรมนัสบอกหลังจากรู้ว่ามีประเด็นข้อพิพาทระหว่างเจ้าหน้าที่นะครับสปกนครราชสีมาบนที่ดินเขาใหญ่กับทางเจ้าหน้าที่อุทยานส่วนของกระทรวงทรัพย์ <coughs> ก็ลงพื้นที่ไปไปเคลียร์ปัญหาจะได้ไม่ใช่ว่าเจ้าหน้าที่ระดับจังหวัดระดับกรมมีปัญหาทะเลาะกันอ่าก็เลยลงไปเคลียร์แล้วก็มีการพูดคุยกับรัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์แล้วนะครับผู้บริหารระดับปลัดกระทรวงกับอธิบดีก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน
ค่ะ
ปัญหาพื้นที่ฮะที่มันทับซ้อนสองกระทรวงต้องทำความเข้าใจก่อน อดีตเนี่ยเป็นการดูแลภายใต้กระทรวงเดียวก็คือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตอนหลัง <coughs> มีการแยกกระทรวงทรัพย์ออกไปก็เลยมีปัญหาเรื่องการบังคับใช้กฎหมายก็ย้ำบอกหลักการง่ายๆหลักสำคัญอย่างแรกก็คือการบังคับใช้กฎหมายในการกำหนดแนวเขตทับซ้อนว่าต้องแก้ยังไงตอนนี้รัฐบาลก็มอบหมายทางกระทรวงกลาโหมนะครับรัฐมนตรีขับเคลื่อนแนวเขตที่เป็นของรัฐเรียกว่าวันแมปก็พูดตรงกันกับท่านปลัดกระทรวงทรัพย์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
โดยทางกระทรวงกลาโหมก็มอบหมายให้กรมแผนที่ทหารไปดูเรื่องแผนที่ยุติข้อพิพาทตอนนี้ต้องรอเลยก็คือทางกรมแผนที่ทหาร
อืม
ว่าเขาจะทำแผนที่ออกมาแล้วทำเป็นวันแมปเนี่ยคือจะเอาเป็นแผนที่เดียวกันสเกลเดียวกันแล้วมาลากในที่เดียวกันเลยว่าของคุณเขตอยู่ไหนของผมเขตอยู่ไหน
อืม
ไม่งั้นมันมันทับกันมันไม่จบฮะประเด็นที่สองหลักวิทยาศาสตร์ครับพื้นที่แนวเขตอุทยานมีกฎหมายอุทยานกำหนดชัดต้องมีการคำนวณแนวเขตให้ชัดประกอบกับหลักวิชาการแนวหลักความจริงพื้นที่ในเขตอุทยานกับพื้นที่ที่ประกาศเป็นแนวเขตปฏิรูปที่ดินหรือว่าสปกนะครับถ้ามีพื้นที่ชนกันเขาจะไม่ประกาศ จะไม่จัดให้เกษตรกรเข้ามาทำกินเพราะเวลาเกษตรกรเข้าไปทำมาหากินทำไร่ทำสวนเนี่ยสัตว์ป่าจะลงมากินพืชผลอันนี้ก็เป็นปัญหาที่รัฐบาลต้องแก้ไขอีกและถ้าเกิดว่าให้เกษตรกรไปทำกินในพื้นที่ติดเขตอุทยานที่น่าเป็นห่วงก็คือบุกรุกเขตอุทยานอีกคือก็บอกไม่ได้หรอกเข้าคนเข้าไปอยู่ติดเดี๋ยวก็จะไปบุกรุกแล้วปรากฏไปทำไร่ทำสวนเอามันติดอุทยานมันมีสัตว์ป่าอีกเดี๋ยวก็ถูกทำลายผลผลิตมันมีประเด็นหมดนะดังนั้นฮะนโยบายในฐานะที่ผู้กองบอกว่าเป็นประธานคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินจะออกมาแนวทางปฏิบัติใหม่ฮะกำหนดเลยพื้นที่ไหนก็ตามเป็นเขตกันชนระหว่างอุทยานกับสปกให้ห้ามหรือหลีกเลี่ยงซะในการจัดสรรพื้นที่กับเกษตรกรทำกินสงวนไปเป็นพื้นที่กันชนเป็น buffer zone สงวนให้เป็นเขตป่าไม้ชุมชนเดี๋ยวก็จะมีการกำหนดแนวทางนะครับหลังการประชุมคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินด้วย ผู้กองบอกอีกเจ้าหน้าที่สองฝั่งเองก็ทำงานมีหน้าที่รับผิดชอบทำงานเพื่อประเทศชาติต้องให้ความเป็นธรรมทั้งคู่เลยนะครับในส่วนของกระทรวงเกษตรก็มีการแต่งตั้งกรรมการไต่สวนข้อเท็จจริงทำงานอยู่เจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่ในพื้นที่โคราชทั้งหมดต้องกลับมาทำงานส่วนกลางเพื่อความโปร่งใสส่วนจะนานไหมก็รับรายงานจากเจ้ากรมแผนที่ทหารบอกว่าไม่เกินสองอาทิตย์เรื่องแผนที่เนี่ยนะอย่าเพิ่งท่านผู้กองก็บอกว่าอย่าเพิ่งวิจารณ์อย่าเพิ่งดึงเรื่องการเมืองเข้ามาส่วนมีข้อกังขาอีกถ้าชาวบ้านทำกินอยู่ในพื้นที่ที่กำลังจะจัดสรรอยู่แล้วเนี่ยอ้าวถ้าเกิดไปเป็นเขตกันชน และเกษตรกรกลุ่มนั้นทำยังไงอ่ะก็บอกรัฐบาลต้องหาที่ทำกินใหม่ให้กับเกษตรกรกลุ่มนี้ไหมผู้กองบอกไม่ต้องกังวล ไม่ใช่เฉพาะเกษตรกรในพื้นที่ตำบลหมูสีนะคือขอให้เกษตรกรทั่วประเทศมั่นใจเลยถ้ามันมีปัญหาแบบนี้ไอ้ถ้าจะทำเป็น buffer zone เนี่ยนะเดี๋ยวรัฐบาลเขาจะจัดที่ดินทำกินให้ใหม่ไม่ต้องกังวลไปครับ
ทั้งสองฝ่ายต่างก็ทำงานเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองทั้งคู่ เราต้องให้ความเป็นธรรมทั้งคู่ นะครับในส่วนของกระทรวงเกษตรนะครับท่าน เลขาธิการสำนักงานปฏิรูปดินได้ตั้งกรรมการไต่สวนสอบสวนข้อเท็จจริง ดังนั้นเจ้าที่ที่ทำงานอยู่ในโคราชทั้งหมดต้องกลับมาอยู่ส่วนกลางทั้งหมด เพื่อความโปร่งใสนะครับเรื่องการทำลายหลักฐานบ้างอะไรก็บ้างต้องทำ
ตรงนี้จะใช้เวลานานไหมคะที่ให้กรมแผนที่ตั้ง
ก็เห็นท่านเจ้ากรมแผนที่ท่านบอกว่าจะใช้เวลาประมาณไม่เกินสองอาทิตย์นะครับเราก็รอสรุปตรงนี้ดังนั้นตอนนี้เราอย่าเพิ่งวิพากษ์วิจารณ์แล้วโดยเฉพาะยิ่งดึงเรื่องประเด็นการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องมันไม่เกี่ยวกับเรื่องการเมืองเดี๋ยวผมจะเข้าไปปรึกษาท่านพัชรวาทท่านรออยู่นะครับ
ไม่เป็นไรนะ
อืม ค่ะ
คุยกันได้เคลียร์กันได้เดี๋ยวรอกรมแผนที่ทหารก่อน
สอง
อันนั้นจะละเอียดที่สุด
สองสามสัปดาห์เนาะเออก็
หาประมาณนั้นน่าจะ น่าจะนะน่าจะเคลียร์ได้
เออก็ ก็ท่านเอกธรรมนัสบอกอะแบบสองสัปดาห์หรืออาจจะใช้เวลาแบบสามสัปดาห์เออเท่ากับว่าก็ยืดเวลาไปให้หายใจหายคอกันได้อีกหน่อยนึง
เออ ฮะ คุยกันสักหน่อยนะ
คุยกันสักหน่อยนึงอาจจะตกผลึกแล้วก็ได้